อะไรคือ Ice yogurt มาลองหน่อยสิ อร่อย เหมือนยาคูแช่แข็ง อร่อย ไอศครีม น้ำ หกสิบสองจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ น้ำเชื่อมจากแป้งข้าวโพด เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ น้ำตาล ห้าเปอร์เซ็นต์ อีมัลชิไฟเออร์ อะไรอะ มีโยเกิร์ตแค่ สิบสามจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำเชื่อมฟรุตโตสอีก หีเหี้ย น้ำนมพ่อมันเนย มีแลคโตบาซิลลัสคาเซอิด้วย ผงเวย์มีโปรตีนด้วย ศูนย์จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ รับประทานได้ที่ทานแทนของว่าง บริโภคให้หมด อร่อย อร่อยเหี้ยๆ